เราคงจะได้มาเจาะลึกถึงเจ้าตัวตอนนี้มาถึงแล้วช่วยเล่าประวัติสักนิดหนึ่งครับคุณน้องครับ
โอ้โห เจ้าตัวเจ้าของเรื่องจริงเลยนะคะ ที่มาในวันนี้ก็ท่านจบปริญญาตรีการบัญชีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดมหาสารคามค่ะ ปัจจุบันเป็นพนักงานบัญชีอยู่ที่การประปากุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสงกรานต์วานิชสุกิจครับ ครับ
น้อง
ก่อนอื่นผมก็ต้อง
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณและก็ขอชื่นชมนะครับที่พี่ได้มาให้เกียรติกับรายการของเราในวันนี้ เพื่อจะมายืนยันนะครับเรื่องราวต่างๆที่ได้รับทราบฝันในฝันนะครับ จากเดิมนี่เคยคิดไหมครับว่าชีวิตของตัวเราจะมาป่วยลักษณะนี้ครับ
ไม่เคยค่ะเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงมาตลอด
ไม่เคย มาป่วยช่วงไหนนะครับปีไหนจำได้ไหมครับ
ก็ เอ่อเริ่มป่วยปีสี่สองคือเรายี่สิบห้าปีเต็ม
ยี่สิบห้าปีเต็มนะครับ
ต้นปีเลย <laughs> เริ่มป่วย
ต้นปีเริ่มป่วย
ค่ะ
อาการเริ่มแรกเป็นอย่างไรครับที่เริ่มป่วย
เป็นเป็นไข้ทุกวันช่วงบ่ายอะค่ะ
ครับไปหาหมอที่ไหนก่อนครับ
ก็ที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลก่อนเลย
ค่ะ ก็เริ่มไปคุณหมอก็ตรวจก็ตรวจคือตรวจเลือดเออคุณไปไหนมาเข้าป่ามาไหม
เออ
เออมันคือส่วนมากก็คือหามาลาเรีย
อ๋อเป็นมาลาเรียหรือ
<laughs> อาการ
นึกว่าเป็นมาลาเรีย
เปล่าไข้ขึ้นแบบนี้เนี่ย
อาค่ะใช่
แถวนั้นป่า
เจอ
เออ
เยอะเลย
ไหมครับ
ไม่เจอเลือดเราดีมากด้วย <laughs> แต่แต่ช่วงหลังมาจะบอกว่าเลือดซีด
หมอตรวจเลือดดีด้วย เออ เลือดซีดหรือจางแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แต่แต่ตอนค่ะแต่ตอนแรกก็คือไปไหนก็ก็ดีเลือดก็ดีไม่มีอะไรมาลาเรียไม่มี
คือไม่รู้ว่าโรคอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ หาโรคไม่เจอ
หาสาเหตุไม่เจอ
ค่ะ ใช่
ใช่
แล้วรักษายังไงต่อครับ
จนเขาตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
ค่ะ
อีกทีก็คือให้แน่ใจละคือตอนแรกเขาก็ให้ยาเราให้ยาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ค่ะให้ยาก็บอกเออภูมิคุ้มกันมันบกพร่องนะแต่ตัวยาที่เรากินเนี่ยคือมันช่วยตัวหนึ่งแต่มันไปกดภูมิอีกตัวหนึ่ง
ครับ อ๋อ
ร่างกายเราก็แย่
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเขาเลยสรุปว่าเออเป็นเส้นเลือดอักเสบ
ครับ ครับ
คือมาสรุปตรงนี้เส้นเลือดอักเสบ
ตรงนี้แล้วทีนี้ ร่างกายเริ่มเปลี่ยนตอนไหนครับหน้าตา
ก่อนที่นี่มันก็เริ่มเริ่มเปลี่ยน
ครับ
คือเริ่มสังเกตเองว่าเฮ้ยทำไมเรามีเขา
มีเครา
อยู่เหรอ
จะจะบวมก่อนตอนแรกจะบวมก่อน
แล้วคือแก้มแก้มตอนตอนที่กินยามันก็บวมคือยาสเตียรอยด์ถ้ากินถ้าคนที่ป่วยจะรู้มันจะบวม
อ่าครับ อ๋อ บวมครับ
ค่ะ
แต่บวมแล้วทีนี้เอ๊ะทำไมมันเริ่มยุบ
อ๋อ
คือหน้านี่จะยุบไปก่อนเลย
บวมแล้วก็ยุบ
ค่ะหน้ามันจะเริ่มยุบเหมือน
มา
ตรงอ่า
เหมือนข้างนี้ที่
เหมือนข้างนี้นะ
ตรงแก้มนี่เริ่มยุบ
ค่ะ
ครับ
คือเราเราเป็นคนแก้มแก้มรูปไข่เหมือนผู้หญิงทั่วไป
สวยมากด้วยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับแต่เป็นเรื่อง
แต่ว่า มันก็เริ่มยุบค่ะเริ่มแบบว่า
เหตุการณ์
หนังหุ้มกระดูก
ครับ
เลย
เริ่มเริ่มเห็นกระดูก
ค่ะ
คล้ายๆผมหรือเปล่า
ค่ะ
คล้ายๆอย่างนี้นะครับตอนนั้นเริ่มเริ่มเห็นอาการแล้วคน
ค่ะ แล้วก็ ค่ะ
รอบตัวก็เริ่มเห็น
ค่ะก็เริ่มเห็น
ว่าหน้าเธอเปลี่ยนไปอย่างนี้นะครับ
ค่ะก็ดูเอ๊ะทำไมมันเริ่มเปลี่ยนแล้วก็ไม่เอะใจอ่ะก็เหมือนว่าเออเราป่วยคงไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับผม อ๋อไม่เป็นไรนะครับ
แต่พอเวลานานเข้ามันก็เริ่มมีเข่าแล้วเราก็น้ำหนักขึ้นเยอะมากแล้วก็
มีเครา
อืม
เหมือนตัว
มีกล้าม
ตัว
กล้ามใหญ่
โค้งๆขึ้นมา
กล้ามขึ้นมาเหรอ
น้ำหนักขึ้นไปสิบกว่าโล
โอ
โอ้
ค่ะเสื้อผ้าเราก็ใส่ไม่ได้เสื้อผ้าเก่าๆเราใส่ไม่ได้ละ
อ๋อ
โอ้
ค่ะ
ก่อนป่วย เสื้อผ้าใส่
ก็หุ่น
ใส่ได้ปกติ
ใส่ได้ปกติ
ดี
ค่ะเพราะหุ่น
สวย
อ่า
นั่นนั่นนั่น
ค่ะ
ไหนขอดูภาพก่อนป่วยหน่อยนะคะ
ขอ ขอขอดูภาพ ภาพตอนป่วยเลยนะครับ
เอาภาพตอนป่วยเหรอ
ตอนป่วยครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรก
นี่คือไปรับปริญญากับเพื่อน
นะคะ
นี่จะเห็น
อ๋อที่
ที่มัน
ว่านี่ครับ
ยุบลงไป
ขายุบแล้วก็มี
นะครับ
คางจะใหญ่ขึ้น
ใหญ่ <laughs> กระดูก
นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ภาพนี้นะครับมาจากภาพหลังเนี่ยเป็นชุดเดียวกันด้วยชุดที่จะมารับปริญญานี่แหละแต่ส่งรูปมาก่อนให้มหาลัย
ก่อนตอนยี่สิบห้า ฮะ
แล้วพอมารับก็เป็นหน้าอย่างนี้
อ๋อ โอ้
ดูหน้าอดีตเธอครับสวยไหม
อืม
สวยไหมครับ แล้วก็ก็ปรบมือให้ครับสวยหน่อย
สวย
คุณค่ะ
ที่ผมชื่นชมตรงนี้นะครับผู้หญิงกับความสวยนี่คู่กัน
ค่ะ
แต่กล้ามายืนยันเรื่องราวความจริงนั่นคือนี่คือถ่ายไปให้ทางมหาลัยก่อนนะครับพอถ่ายไปแล้วก็พอมารับก็คืออาการก็ป่วยอย่างที่ว่านี้
ค่ะ
อื
นี่คืออาการ
ม
หน้าแรกนะครับ แล้วภาพที่มางานบวชนี้
อันนี้ครั้งที่สองครับ
ช่วงที่สองหรือเปล่า ครั้งที่สอง
ป่วยหลังจากป่วยครั้งที่สอง
อ้าวแล้วครับ
ปีที่แล้วนี่เอง
นะปีที่แล้วจากตรงนี้มาเป็นตรงนี้ได้ยังไงครับ อาการ
อืม
เป็นโรคตับ
ก็ ค่ะก็นอนโรงพยาบาลอีกรอบ
อีกรอบหนึ่งครั้งที่สองนี่คือไปป่วยอีกรอบหนึ่ง
คือกิน กิน กินยาเยอะ
<laughs> กินยา
ครับ
ค่ะ
เยอะ
แล้วก็เลยล้มป่วยเป็นโรคตับ
โรคตับ
ทีนี้ก็มีตับอักเสบเข้ามาก็เหมือนกับลักษณะว่าเออเราทานยาเยอะหรือเปล่าเราก็อะไร
อ๋อ นอนแล้วก็อาการก็เปลี่ยนเปลี่ยนยังไงบ้างครับอาการที่เปลี่ยนตอนนั้น
เอ่อทีนี้คือเคยไปหาหมอทางเชียงใหม่อะนะคะที่คางที่มันออกเนี่ยตอนนั้นเราก็คิดเหมือนกันว่ามันจะหายไหม
ครับผม ครับ
ก็เลยถามคุณหมอคือคุณหมอเขาเลยบอกว่าเออถ้าโรคคุณหายเดี๋ยวมันก็ยุบไปเอง
ครับ
เออเราก็เลยสบายใจขึ้น
สบายใจ
แล้วปรากฏว่ามันก็ยุบค่ะมันก็ยุบลง
ยุบ
ยุบหมดเลย
จริงๆทีนี้มันก็เลยเป็นผู้ชายเล
ยุบ <laughs> กลายเป็นผู้ชาย
ย ค่ะ
แม้แต่ทรงผมนี่นะครับ
แล้ว ผมก็เปลี่ยนค่ะ
เอ้า
เปลี่ยนเป็นยังไงครับทรงผม
ผมร่วง ผมมันจะร่วงหมดเพราะเราทานยาเยอะ
อ่าลวกเสร็จพองอกมาใหม่
ค่ะมันก็ขึ้นมาใหม่
แรกอันนี้ผมใหม่ขึ้นมาจะเป็น
แต่มันมันขึ้นมาแล้วมันหยิกเลย
หยิกเหมือนผู้ชาย
ขึ้นครั้งที่สองนี่ผมหยิก
<laughs> หยิกหนามากค่ะ
หยิกเหมือนผู้ชายไม่ไม่ไม่ใช่เหยียดแบบนี้
ไม่เหยียดอันนี้คือเราไปยืดมาค่ะจริงๆผมจะเป็นแบบนั้น
อ๋อจริงๆมันมันหยิก ครับซูมหน่อย
ผมหยิกแบบอยากสูบ
นะครับ
อยาก
หัก
ไป
โศก
ศอก
เลย
โอ
เลยหยิกไปเลย
ได้ผ้มชุดสอง
ค่ะ
ครับ
เป็นกระเทยเลย
อ๋อ
เอ้า
คือไม่มีใครคิดว่าเป็นผู้หญิงนะ
ตรง ครับผม
ค่ะ
ไปไหนเขาก็บอกเป็นกระเทย
กระเทยเลยเลย ฮะ
ทุกคนมองมาก็เห็น
กระเทยแม้แต่นายทะเบียนก็ไม่ยอมรับ
ไม่เขาไม่ทำบัตรประชาชนให้คือเขาส่งเรื่องกลับ
ว้าย
อ้าว
ค่ะ
เราไปทำบัตรรอบรอบใหม่
ค่ะ
ครับรอบใหม่ครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะคือเราเอาหน้านี้ไปทำ
ร้านหน้านี้ไปทำ
<laughs> เขาเขาปรากฏว่าเขาส่งเรื่องกลับมาว่าคุณสับสนหรือเปล่าไอ้ตรงนางสาว
เรื่องเพศเรื่อง
ให้ให้มาตรวจสอบ
อ๋อ
อ่า
เขาก็เรียกเราไปสอบ
ตรวจสอบว่าไอ้นางสาวกับนายนี่มันมันสลับกันหรือเปล่า
ค่ะเป็นผู้ชายหรือเปล่าค่ะ
น่าจะเป็นนายนะที่เจ้าหน้าที่ก็ดูแต่ใส่นางสาวไป
ค่ะ
อ๋อเขาถามมาเลยเนาะที่สอง
ก็เลยเรียกกลับมาคุณมาดูใหม่ซิว่านางสาวหรือนายกันแน่
อืม
นะครับ
ค่ะ
อืม
นั่นเหมือนผู้ชายเลยนะครับ
เหมือนมากเลยผู้ชายนะคะ
เหมือนมาก
บอกว่าตัวนี้ก็รู้สึกกล้ามอะไรเนื้อแล้วก็จะโต
เหมือนมากเลย ก็ค่ะก็
เขาเขาจะนึกว่าผู้หญิงเอ้ยกระเทยแต่งตัวเป็นผู้หญิง
อ๋
เดินไปด้วยกัน
อ๋อ
อ
คิดว่าผู้ชายอย่างผมนี่ไปแต่งเป็นผู้หญิง
เขา อ่าครับใครมองก็จะหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกัก
เนอะ
เวลาไปตลาดเขาต้องจับแขนผมอย่างเงี้ย
เออ โอ้
ฮะ
เป็นความรู้สึกที่ต้องบอกว่า
ต้องการกำลังใจ
ผมว่า
รุนแรงมาก
ที่ดีนะจากพี่ แล้วก็รู้สึกรุนแรงนะที่เจ้าตัวได้รับการกระทบ
รุนแรงมาก
อ่า
อย่างนี้นะคะ
แต่ขอขออภัยนะครับจริงๆบอกว่าก็เคยมีคนรักเหมือนกัน พี่ชายต้องขยายหน่อยครับ <laughs> รู้สึกเป็นความลับสำหรับพี่ชายด้วย
คือพี่ชายสองคนจะห่วงน้องสาวมาก
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าผู้ชายโทรมาหานี่จะบอกไม่รับ
อ๋อ
ไม่อยู่ไม่รับไม่
ไม่รับหนีหนี เขาไปแอบมีแฟนตรงไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
แล้วพอ
ครับ
พอ พอเขาป่วยครั้งแรกที่หน้าเป็นลิงก็เห็นได้ข่าวว่าแฟนทิ้งไปเลย
ครับ โอ้แต่ขอขอดูภาพไปอีกนะครับนี่คือภาพครั้งที่สองนะครับที่ว่าเหมือนผู้ชายเลยนะครับ
อ่านี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆนะครับภาพนี้นะครับ
ยังผอมผอมอยู่
ป่วยเป็นโรคตับอักเสบนะคะ
ครับผมนี่เห็นว่าเป็นเหมือนมากเลยนะครับ เหมือนมากเลยนี่ผมนี่ก็มาเหยียดแบบเหยียดแล้วนะครับมาทำให้มันสวยขึ้นตอนป่วยนี่คนที่ดูแล
นี่
คุณสงกรานต์มากที่สุดคือคุณแม่
คุณแม่
แม่
ท่านดูแลยังไงครับบอกว่าโอ้โหทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ
ก็อยู่ด้วยตลอดเวลาค่ะ
ตลอดเวลา
ค่ะ
ค่ะพอเราเข้าโรงพยาบาลทีเนี่ยเดือนสองเดือนนะคะ
โอ้ยนาน
ครับผม
นอน
นะอืม
เพราะว่าคือร่างกายแย่มาก
ครับ
เป็นโครงกระดูกที่เดินได้
อ๋อ
คือ ดึกดื่นๆเขาจะเข้าห้องน้ำนะฮะ
<laughs> มันแย่มาก
ครับผม
แม่
ค่ะ
คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ต้องพยุงเข้า
อืม
ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ค่ะต้อง
ตรงนั้นคุณแม่ก็มาดูแล
ค่ะดูแล
ดูแล
ปฏิบัติให้
ตลอด
และปัจจุบันนี้ของคุณสงกรานต์เองนี่ก็คือหน้าที่ก็คือเกิดจากการที่ปูถูกข้างหนึ่ง
ไปทำอะไรมาคะ
ครับ
ไปผ่าตัด
ได้
ผ่าตัด
คือคือหน้าเป็นกระเทยนะหน้าที่สองก็
ค่ะ
อ่า
เลยไปปรึกษาคุณหมอ
ครับผม
ค่ะ
หมอแล้วเออผ่าได้ก็เลย
อืม
ตัดเนื้อตรงด้านหลังเนี่ย
ด้านหลัง
อ๋อเนื้อ
มายัดใส่ตรงนี้
โอ้
ค่ะ
ก็เลยเป็นหน้าปูด
ข้างหนึ่งก่อน
ครับ
ค่ะ
เป็นหน้าที่สาม
หน้าที่สาม
ค่ะ เวลาตอนแรกเรานึกว่าเราแข็งแรงแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ป่วยมาตั้งสองปีกว่าแล้วนะคะ
นะครับผม ครับผม
เราก็เริ่มเริ่มไปปรึกษาคุณหมอก็คือคิดว่าโอ้ถ้าทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็อยู่อย่างนี้อะไรเงี้ยแต่เผอิญคุณหมอบอกว่าทำได้
ครับ อ๋อ
อืม
เขาก็นัดเช็คร่างกายตรวจอะไรนานเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็บอกเออทำได้ก็ลองทำดู
อืม
เขาเขากล้ามากนะ
ก็เลยออกมาเป็น
เออพอแต่พอทำมาแล้วบอกว่าหน้าเละมากเลยเลยครับ
แต่ว่า
คือวันแรกก็คือเราไม่เห็นนะคะเราเห็นตอนที่เราออกจากโรงพยาบาลแล้วมันไม่ได้เล็กแบบนี้ค่ะมันออกมาอย่างนี้
ค่ะ
โอ
โอ้
มันบวมอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย
บวมค่ะ
<laughs> ค่ะออกมาจากห้องผ่าตัดก็คือไม่มีใครจำได้เลย
โอ้
ผมยังจำไม่ได้เลย
ว่าเป็นเรา
ค่ะ
มีทั้งสายน้ำเลือดสายออกซิเจน
เพราะว่ามัน มันออกมาอย่างนี้มันโตมากอันนี้ก็คือเอ่อมันผ่าตั้งแต่ธันวาปีที่แล้ว
โอ้ ครับผม
ค่ะก็ครึ่งปีแล้วมันเพิ่งได้แค่เนี้ยก็คือมันจะลงไปอีกก็คุณหมอก็บอกมันยังแข็งๆอยู่เลย <laughs>
อ๋อ อ๋อ จิตก็ต้องไปไปผ่าอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
ก็เหลืออีกข้างหนึ่ง
โอ้เคยคิดไหมว่าคนทั้งโลกทำไมไม่เป็น
มีสะเทือน
คิดบ่อยเหมือนกันนะ
เคยไหม
อืม
คิดทุกคนคิด
ตั้งหกพันล้านคนน่ะ
อืม
<laughs> ทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดเอ๊ะทำไม
เนาะ อืม
ก็คือมันคงหนึ่งในล้านก็ยังน้อยอยู่นะคะเพราะว่า
อ่า
ค่ะ
ตัวหมอเองเขาก็บอกไม่เคยเห็นเคสแบบนี้ไปโรงพยาบาลไหนก็ช่างในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับผมเรื่องราวความจริงที่ทั้งสองท่านนะครับได้มายืนยันกับพวกเรานะครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับเรื่องราวนี้เป็นประโยชน์มาก และก็ต้องขอบคุณจริงๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็หนึ่งนาทีสุดท้ายครับอยากให้ฝากกับพวกเรา
คงฝากเกี่ยวกับรอดที่ตัวเองประสบมานะคะ
ครับผม
วจีกรรมจริงสำคัญสำคัญมากสำคัญกับจิตใจอีกคนหนึ่ง
อืม
คือเราผ่านมาเยอะค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆกับคุณสงกรานต์วานิชสุจิตนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อดีตชาติของน้องสาวของลูกเน่ะเป็นสาวชาวบ้าน ผิดหวังในความรักจึงไปบวชชี ซึ่งวัดที่ไปบวชเนี่ยมีแม่ชีอาศัยอยู่จำนวนมาก น้องสาวของลูกน่ะทะเลาะกับแม่ชีอื่นอย่างรุนแรง แล้วก็ได้ด่าแม่ชีที่ทะเลาะกัน โดยด่าคนแรกว่า อีหน้าลิง ด่าคนที่สองว่าอีกระเทย ด่าคนที่สามว่าอีหน้าปูด และมักด่ากระทบกระเทือนทั้งต่อหน้าและลับหลังอยู่เสมอ เนี่ยมันเป็นวจีกรรมเห็นไหมจ๊ะ เลยรวมสามบุคลิกไว้ในตัว ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ป่วยเรื้อรังและมีใบหน้าที่เปลี่ยนไปเป็นลักษณะต่างๆตามวิบาก นี่สำคัญนะจ๊ะสำคัญวจีกรรมทำเป็นเล่นไป สนุกปากแต่ว่าไปลำบากคนอื่นเขาเนี่ยเห็นไหมแล้วในสุดก็ลำบากตัวเอง ที่แม่ต้องดูแลน้องสาวมาตลอดนานปีซึ่งเป็นงานที่หนักมาก เป็นเพราะเกื้อกูลมาในอดีตชาติ บางชาติเป็นพี่น้องบางชาติเป็นแม่ลูกบางชาติก็เป็นเพื่อนกัน โดยเฉพาะชาติที่บวชเป็นแม่ชี ชาตินั้นเกิดมาเป็นเพื่อนกัน แต่ก็ไม่ได้ตักเตือนห้ามปรามเพื่อนที่ไปด่าแม่ชี ที่ทะเลาะกัน บางครั้งก็ยังเห็นดีเห็นงามด้วย มาชาตินี้จึงต้องมาดูแลกันหนักหน่อย